ไปเลยวันนี้เราไปเที่ยวกัน
นี่ คุณเป็นใครเนี่ย
อิงฟ้า คุณเข้ามาในบ้านผมได้ไง
ฟีฟ่า ก็ฉันเป็นเมียคนแรกของคุณ กุญแจบ้านเนี่ยฉันก็ไปขอมาจากลูกไง
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกคุณคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปเทน้ำมาให้
ไม่จำเป็นหรอกครับ ไม่จำเป็นต้องเทน้ำมาให้คนอย่างเขาหรอก
ฟีฟ่า ที่ฉันมาหาคุณวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกนะ พวกคุณสองคนมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ไม่เห็นบอกฉันสักคำเลยล่ะ
ทำไมผมต้องบอกคุณด้วยล่ะ ตอนนั้นคุณเองไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนขอหย่ากับผมอะ และตามความต้องการของคุณเนี่ยนะ บ้านกับรถผมก็ยกให้คุณทั้งหมดแล้ว ส่วนบ้านหลังนี้เนี่ย มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเลยแม้แต่นิดเดียว
เกี่ยวสิ ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ ก็เรายังมีลูกของเราไง ฟีฟ้าคะคุณอย่าลืมสิว่าฉันเนี่ยเป็นแม่แท้ๆของลูกเรานะ ทำไม คุณได้ดิบได้ดีแล้วเนี่ยจะมาทำเป็นลืมฉันกันเหรอ
อิงฟ้า ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยนะ ชาตินี้ทั้งชาติ ผมไม่มีวันลืมหรอก อิงฟ้า คุณอย่าไปเลยนะคุณดูสิลูกของเราก็ยังเด็กอยู่เลยอะ
ปล่อยฉันนะฟีฟ่า ตอนนี้ ผู้ชายคนนี้สามารถให้ชีวิตที่ดีกับฉันได้ผัวจนๆอย่างแกเนี่ยฉันไม่เอาหรอกนะ ส่วนลูกเนี่ย แกก็เป็นคนไปเลี้ยงดูเองก็แล้วกัน ที่รักคะฉันว่าเราไปกันเถอะค่ะ
อิงฟ้า อย่าไปเลยนะอย่าไปเลยอิงฟ้า
ถอยไปเลยนะ
อิงฟ้าอิงฟ้า อิงฟ้า ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะลูก อิงฟ้า ตอนนั้นคุณเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าคุณไม่ต้องการครอบครัว ไม่ต้องการลูก แล้วตอนนี้คุณยังจะกลับมาทวงสิทธิ์อะไรกับผมอีก
นี่คุณ คุณเคยรู้อะไรบ้างไหม ตอนนั้น ตอนที่ฉันย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ใหม่ๆ ลูกเขาร้องไห้งอแง ร้องไห้หาแม่ทุกคืน แล้วตอนนั้น คุณไปอยู่ที่ไหนล่ะ
คือว่าฉัน
เขาจะไปไหนได้ล่ะ เขาก็กำลังไปเสวยสุขกับผัวใหม่ของเขาไง อิงฟ้า ตอนที่คุณทิ้งผมไป ตอนนั้นผมเห็นชีวิตของคุณเนี่ย มีความสุขมากเลยไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนชื่อจากอิงฟ้า เป็นน้องพร โพสต์เฟซบุ๊กใช้ชีวิตหรูหรา กินดีอยู่ดี แล้วตอนนี้คุณยังต้องการอะไรจากผมอีก
นี่คุณ คุณเคยรู้อะไรบ้างไหม ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง เขาไม่มีแม้แต่บ้านให้อยู่ เขาต้องอยู่อย่างเร่ร่อนไปวันๆ อดมื้อ กินมื้อ เขาต้องประหยัดอดออม แม้แต่เงินค่ารถเมล์แค่แปดบาท เขาก็ยังไม่กล้านั่งเลย เพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะว่าเขาอยากให้คุณรู้ ว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายไร้ค่าแบบที่คุณคิด
พอพอพอไม่ต้องพูดแล้วฉันไม่อยากฟัง นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังอย่างหนึ่งนะ ขอแค่เรายังมีลูกอยู่เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขา ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ คุณคือแม่ของลูก แล้วคุณเนี่ยเคยมอบความรัก ความอบอุ่น ที่แม่คนหนึ่งควรมอบให้ลูกบ้างไหม ฉันว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันก็แค่การคลอดเด็กคนหนึ่งออกมา ก็แค่นั้นเอง
นี่แก แกจำไว้นะ ว่าสิ่งที่ฉันทำทุกอย่างเนี่ย ก็เพราะอยากให้ฟีฟ่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่ ทุกวันนี้ที่เขาได้ดิบได้ดีเนี่ยก็เป็นเพราะฉันนี่แหละ
อิงฟ้า ผมจะบอกอะไรให้คุณอย่างหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าผมจะเคยจน แต่ผมก็จะไม่ขอจนตลอดชีวิต แต่ว่าผู้หญิงสัมสอนอย่างคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าจะกลับมาทำดีกับผมแค่ไหนก็ตาม มันไม่มีค่าเลยเลยสำหรับผม เพราะว่าตอนนี้ ผมรู้แล้วว่าความรักดีๆเนี่ย เราก็ควรมอบให้กับคนที่เขาเห็นค่าในความรักของเรามากกว่า
ฟีฟ่า อีผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันทำเสน่ห์อะไรใส่คุณคุณถึงได้หลงรักมันหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้
อิงฟ้า นั่นเขาไม่จำเป็นต้องทำเสน่ห์อะไรใส่ผมหรอก เพราะว่าคนที่ยอมทนลำบาก อยู่อย่างอดมื้อกินมื้อกับผม ก็คือนั้น คุณรู้ไหม ตอนนั้นเนี่ยนะ เขาถึงขั้นต้องขายสร้อยทองที่เขารักมากที่สุด เพื่อที่จะซื้อชุดสูทให้กับผม ให้ผมได้ใส่ไปทำงาน
โอ้โห ดูดีมากเลยนะคะเนี่ย
<laughs> นี่นั้น คุณรู้ได้ไงครับว่า ผมชอบเสื้อสูทตัวนี้อ่ะ
ก็เวลาเราเดินผ่านร้านนี้ทีไร คุณก็จะมองแต่เสื้อสูทตัวนี้ ฉันก็เลยซื้อให้คุณนะคะ
<laughs> เออแต่ผมว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยน่าจะแพงมากเลยนะครับ นี่คุณไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะครับ
ฉันก็เอาสร้อยทองของฉันไปขาย แล้วก็มาซื้อเสื้อสูทตัวนี้ให้คุณนะคะ ฟีฟ่า ฉันรู้นะคะ ตอนที่คุณออกไปคุยงาน คุณก็ต้องแต่งตัวให้มันดูดี แบบนี้จะได้มีความน่าเชื่อถือไงคะ
นั้น ผมขอบคุณคุณมากเลยนะ ในช่วงเวลาที่ผมลำบากที่สุดเนี่ย คุณคอยอยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดเลยอะ คุณไม่ทิ้งผมไปไหนเลยอะ ผมสัญญานะ ถ้าในอนาคตผมมีเงิน ผมจะคืนให้คุณร้อยเท่าพันเท่าเลย ผมสัญญาว่าผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด ผมรักคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผมลำบากที่สุด ก็มีแค่เขาเนี่ยแหละ ที่คอยอยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ใช่ คุณอาจจะสอนให้ผมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แต่วิธีการที่คุณสอนผมเนี่ย มันไม่สมควรได้รับคำขอบคุณเลย
คุณคะ คุณรีบไปเถอะค่ะ ลูก เดี๋ยวฉันจะเป็นคนดูแลเขาเอง และฉันก็หวังว่า คุณจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของพวกเราอีกต่อไป
ได้ หลบไป
เดี๋ยวก่อน
ว่าไงเหรอคะฟีฟ่า
เอากุญแจบ้านของผมคืนมา นั่นครับ คือ ผมขอโทษนะที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฟีฟ่า เราอยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องมาขอโทษฉันหรอกค่ะ
นี่ คุณไม่โกรธผมใช่ไหม
ฉันไม่โกรธคุณหรอกค่ะ เพราะว่าฉันรักคุณไงคะ ฟีฟ่า อดีตที่มันผ่านไปแล้ว ก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะค่ะ ฉันจะเป็นปัจจุบันแล้วก็อนาคตของคุณเองนะคะ
ครับ ผมรักคุณนะ